กี่ชั่วโมงคะ
กี่ชั่วโมงนี่
เออ
5 ชั่วโมงสมมติสวัสดแจงเนี่ยเขาจะต้องเป็นทักพรเขาวัดเขา
เออ
อ๋อ
ว่า สวัสดแจงเขาก็สิบริลาเบยนอนอยู่ล่ะ ถ้าว่ากับตัวไรเดอร์ขันอยากเล่นแต่อีกกับตัวเวลาได้อยู่ แล้วแต่จะภาพเป็นสิสัทธามาดอกอันนี้ก็ได้
เออ ดูฟิวหน้างานเด้อ
แต่ว่านี่ 3 ทุ่มฮอดตี 2เบิ้งฟี่ป่ะนี่
ดูฟรี
อยู่แถวไหนนะอยู่อำเภอนะ
ดูฟรีอีก
อยู่ อำเภอเขาสวนกวางจังหวัดขอนแก่น
ชุม
เรามีพื้นที่ให้ FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ทุกคน
อืม
เบิ้งฟี่พี่น้อง เราซื้อกินเอง
ถูก
วันที่6 พฤษภาคมเด้อพี่น้องเด้ออำเภอเขาสวนกวาง จังหวัดขอนแก่น
เต็มวงใช่ไหมคะไปหมดเนาะของเราไปหมด
จังหวัดขอนแก่น ไปหมด เอ้ยมูนี่มาเซ็นสัญญาเพิ่นจ้างคอนเสิร์ตมาเซ็นมาอันบ้านพ่อเจ้าภาพเพิ่นจิจัดเมื่อไหร่ล่ะครับ
วันที่6 พฤษภาคมครับ
6 พฤษภาคมพี่น้องจ้างโตเกียวคอนเสิร์ตวงใหญ่นี่นะครับมาจากงานอลังการงานสั่งมาเบิร์ดอำเภอ
งานเล็ก
เล็กๆป๊าด นี่นะครับวันนี้ก็มากินอะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ๆเย็นตาโฟ
เย็นตาโฟ มาฝากท้องที่บ้านเจ้าภาพเปลี่ยนเทิงเจ้าภาพพี่น้องเปลี่ยนเทิงอย่างไรเปลี่ยนเทิงเจ้าภาพเปลี่ยนเทิงญาตินะ
อร่อยมาก เป็นทุกอย่าง
<laughs> มื่อนี้เป็นญาติเด้อขอเป็นญาติหนึ่งบ้าน
งานเล็กๆจริงเหรอคะได้ยินข่าวว่ามี organize ด้วย
มีต้องรอเซอร์ไพรส์เลยวันที่6 พฤษภาคมครับ
อ่าต้องรอ
มันงานบวชหรืองานแต่งมันเป็นเวอร์ยังไง
งานแต่งไว้ที่หลังเด้อ
มื่อนี้นะครับพี่น้องมากินเย็นตาโฟเสียบแห้ง
เอางานบวช อืม
ยี่เดียมาเซ็นสัญญากันเลยมากินข้าวแรงบ้านเพื่อนพี่น้อง
อร่อยมาก เราทำบริเส้นเดียว
บริเส้นกับ
ก็บ่ได้มากิน
มาอีกแล้วเอา
บริมากิน
เราทำวันหลังต้องเซ็นอีกวันหลังต้องมาเซ็นอีกไหมคะ
มาเส้นดูเลยเด้อ
ก็มีอีกงานหนึ่งนะนี่
เนี่ยมาเซ็นไปบ่อยหน่อยจะได้มากินข้าวทุกวัน
จะได้มากินทุกวัน
ต้องรีบจองนะเพราะว่าเดี๋ยวได้ยินข่าวว่า ราคาจะขึ้น
อืม
ใช่ไหม
เขาวงในมาก
ข่าววงในไหมนี่
ข่าวหลุดมาก
เขาวงในมาก
ก็ขึ้นตามระยะทาง
อ่า อ๋อ
ราคาจับตองใดพี่น้องจ้างแน่
เออ
เห็นมาเดี๋ยวเพิ่นจ้างแล้ว จ้างได้แบบว่าราคาแบบ
มิจฉาชีพ
มิจฉาชีพ โอเคนะครับขอบคุณอาหารมื้อเย็นด้วย
อร่อยมากเลยอ่ะ
บ่ม่วงซื่อๆเจ้าก็สิเครียดสิคมให้ลูกบ่นั่นบ่
โอ้ยแพ้เนี่ยหลานกินกับว่าถ้ากินหมากสุกหมากนั่นมันแรงมันแหงมันโดนมันบ่ค่อยเป็นหมากดีเนี่ย ว่านั่นก็จะว่ากินข้าวกินยังไง บ่ทักกัน
ต้อยซ้ำนี่ก็มาจมก็มาเครียดนี่มาโคมให้ลูกให้เต้านี่แหมเดี๋ยวก็สิห่วงกระดอกกระเดียเดี๋ยวบ่ห่วงซื่อๆแหม
อันหวงอยู่บ่เลี้ยงหวงอ่ะน่ะหวง มันก็ว่าอยากกินไผกินหมากสุกมันเนาะมันก็นั่น มันก็พากันต่อยต่อยจังไดต่อยบ่นั่นตีตะเพิดตะเพิดลง ครับดินครับดอนเบิดนั่นบ่คอยสอยคอยต่อย
เอา
ต้นได้หน่วยได้เหลียแต่ให้มันได้สุกได้นั่นตัวไปต่อยหยังกระดักกระดอไป
บ่อยู่ดีเจ้าห่วงบ่ห่วงว่าสัตว์พ่อแม่
หวงตัวบ่หวงจังไดแพง
โอ้ย ไปได้คิดสูงตี
เออไปแต่กินสุกตัว
มันมูลค่าหลายปานใดเอาข่อยซื้อได้500นี่ซื้อได้บ่นี่
มันก็มูลค่าบ่ได้แล้วเนาะมันก็จังใดมันหนูแต่ว่ามันอึดมันอยากอยู่มันนั่นแหมถ้ากันต่อยเอากระดอกกระเดียเว้ยคอยยอมคอยอยู่คอยกินกับว่าเป็นบ่นั่น
โปอยู่นี่หวงหลายมาสั่นเถอะ
หวงตัว
ขอกับบ่ได้กินกับบ่ได้
บ่ผู้ใดกินพวกเรามิตรเหลียวเบิ่งซื่อๆพวกมีผู้ใด
ปานนั้นมาสั่นเถอะ
เออ
เอานี่พ่อบ่ข้าบักม่วงนี่เอานี่
โอ้ยเออพออยู่พออยู่ เออต้นอยู่หน้าบ้านพอมีอยู่ต้อยไปสู้หมูกินเด้อล่ะไปสู้โตเกียวมิวสิคกินน้ำ ซุ่มนั่นทีมงาน
เอาเจ้าบ่เจ้าไว้จะกินสุกแล้วบ่
บ่ไปหยังดอกน้อยได้เหลือกะจัง อันมันนั่นน้อยได้น่ะกะจัง
เท่าไหร่ปุ๊
ขอ3,000
มันบินมันเท่าไหร่
บินมัน2,100 2,200ขอ 3,000
ป้าไม่ได้นี่จะมากินเนื้อกินเนื้อข่อยข้างนอก
ให้แน่
พุ่งจะแตกแล้ว
เอา
บิน 2,200ขอ3,000
เจ๊ เจ้าสิกินข้าวย่ำไหน
ขนาดมือเพจงานฟินขาเบิดมือ คุ้มไม่ดอก คุ้มอยู่
<laughs> เจ้าสิกินข้าวย่ำไหน
บอกกินแล้ว
เอาข่อยสิไป
กินยังไงก็มาญาแต่ฉันกิน
ข่อยสิซิมให้ก่อน
ฟินขาไปมัน
ให้มันหยัง
เลิศเลิศกันแล้วกันล่ะ
มืออื่นจัดไป
ใจไปละ 700นี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ปีหน้าจะมากันมาอีกเด้อ
ฮะ
ปีหน้า
700นะใช่คมเด้อ
บินมา2,200เบิก3,000บุ๊บเป็นแต่รวยเราสู่แต่ละมือแต่ละเว้น
สวัสดีค่ะพี่น้อง มีเรื่องสิเว้าสู่ฟัง ก็คือว่าอุ้ยทหารคือรอแท้บ่แม่นนั่นคือแบบว่ามีเพจเพจหนึ่งนะคะ เอาหนูร้องเพลงหอยใจบั้งไฟแสนไปลง แล้วที่นี่คอมเมนต์ด้านลบเยอะมาก เป็นเสียงแบบประมาณว่าเสียงคือเป็ดนี่ เสียงบ่คือจังสันจังสี่คนนี้ต้องลองเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้น ทุกคนขาใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง อันใดว่ามวนกะว่ามวนอันใดบ่ว่ามวนกะ เก็บไว้ได้ใจซะเนาะ ขอโทษเด้อที่ร้องเพลงบ่ม่วนน่ะนะขอโทษที่มันเป็นนั่นสิ่งที่บ่ดีในหูเธอฉันขอโทษแล้วกัน หลังจากนี้ฉันก็สิลองดูๆให้เธอฟัง เธอสิได้รำคาญฉัน ขอบคุณค่ะ วันนี้ไม่มีอะไรค่ะ อยากด่าคนเฉยๆ